โอเคนะครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BANK BANK นะครับผม วันนี้ปิดลีก พี วี พี ครับ เรามาเปิดกาชานะครับผมตอนนี้เนี่ยผมนี่ได้ อ่าเอาบี้จาก พี วี พี แล้วพี่ที่เติมอัดมานะ เติมในวันนี้เลยนะ ทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพัน รูบี้เปิดได้สามรอบครับ เอาวันนี้ที่ผมนี่กะมาเอามันเลยครับโทวาเซซึนะผมต้องเอามันให้ได้ครับ <laughs> ก็ไม่ลีลาเยอะครับวันนี้ ไป ผมมีตั๋วสิบห้าตั๋วเลยไปเปิดตั๋วก่อนครับ โอเคครับ <coughs> ต้องมาแล้วเลยครับ วันนี้คือแบบผมหวังสูงมากว่าต้องมาแล้วครับคือแบบถ้าไม่มานี่คือมันมันการันตีผมว่าผมผมน่าจะไม่ไหวนะเอาการันตีนะ อ่าโอ้ยตัวแรกมามง ไอ้น้องมุงเอ้ย โอเค วันนี้ผมมารีบเปิดนะนะครับก็มีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าที่บ้านนี่เรียกว่า มีเสียงดังเยอะมากเฮ้ยจะสึกนะไอ้เหี้ยโอ้โอ้โอ้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เซซึนะมาเฮียห้าตัว เฮ้ย แบบนี้บอกเลย หวานหมู อุ้ย มาเร็ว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 ไม่เกลือแล้วเว้ย เออไปต่อครับเป้าหมายเราคือโทวะครับ ไป โอ้ยสุดกำลังใจมาแล้วกำลังใจมาแล้วรอบนี้ต้องโทวะต้องโทวะแล้ว ต้องโทวะแล้วต้องโทวะแล้ว โอเคโอ้โหลุงลุงยุทธมาทำไมเดนนิส โอ้มูลอัศวินมา อ๋อเจ็ดดาวล้วนเฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแปลกๆผมว่ามันแปลกๆแล้ว <coughs> โทรว่ามาหน่อยดิโทรว่ามาหน่อยดิ มาดิมาดิโทรว่ามาดิ อ้าว อ้าวโมซาร์ท มาทำไมเนี่ยโอ้โหแมวกวักเฮ้ยเกินไปเปล่าโทวะ โอแชมเปญโอไซมอน โอ้อะไรเนี่ยเฮ้ยโทวะเฮ้ยเฮ้ยเฮียโทวะมา เฮ้ย เฮ้ยทุกคนเฮ้ย มาเลยเว้ยมาคู่เลย เฮ้ยเกินไปเปล่า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยต้องไปเกียร์บอกเลยตอนนี้ต้องไปเกียร์ตอนนี้ดวงกำลังมา เฮ้ยมาไงมาคู่เลย เฮ้ย ผมไม่เกลือแล้วโคลาโบนี่อุ้ยดองจันทาสบายแล้วคืนนี้หลับฝันหวานแล้วครับ เออคืนนี้หลับฝันหวานครับอืม โอ้แต่ว่าแต่ว่าเกียร์นี่เราเรายังคงคอนเซ็ปต์แห่งความเกลือเหมือนเดิมนะเกียร์เนี่ย <laughs> เปิดเปิดไม่เคยได้ไม่คิดมากครับได้โทว่าซื้อน้ำมาแล้วครับเอ้ยปั้นตัวไหนคอเลยทีนี้ เออเดี๋ยวผมปั้นเฮ้ยโอ้เดี๋ยวไม่ดีครับชิ้นนี้โอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเฮ้ย เฮ้ยมันเกินไปเปล่า เฮ้ยได้เกียร์ใหม่มาด้วยมันเกินไปเปล่า อุ้ยเสียงหมา ก็เฮ้ย <laughs> เฮ้ยคลิปวันนี้สั้นๆเลยขอแค่นี้ครับ คลิ <laughs> ปวันนี้สั้นๆเลยขอแค่นี้เดี๋ยวผมไปปั้นต่อแล้วพรุ่งนี้มารีวิวครับก็ลาแล้วครับ <laughs> ได้แล้วเว้ย